สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ผลวิจัยเปิดเหตุผลเชิงลึก คนกรุงเทพยี้รัฐธรรมนูญ หกสิบ พ้องทัศนคติคนรุ่นใหม่ สิบสอง กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธำรงศักดิ์ เพชรเลิศอนันต์ คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เผยแพร่ผลงานการวิจัย ส่วนบุคคลโดยเก็บข้อมูลจากคนกรุงเทพมหานคร อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มี สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่น คน ประชากรกรุงเทพ ห้าล้านห้าแสนสองหมื่น คน เก็บแบบสอบถามจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน คำถามข้อแรก ท่านเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นฉบับประชาธิปไตยหรือเผด็จการ ผลสำรวจวิจัยพบว่า หนึ่ง คนกรุงเทพเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหกศูนย์ เป็นฉบับเผด็จการ จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละหกสิบ คนกรุงเทพเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นฉบับประชาธิปไตย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสองห้า ส่วนไม่แสดงความคิดเห็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า สอง คนกรุงเทพที่ไม่เห็นด้วยกับการชัตดาวน์กรุงเทพของกปปส คือคนที่มีแนวโน้มจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นฉบับเผด็จการ สาม จากการเก็บข้อมูลเชิงลึก คนกรุงเทพที่เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหกศูนย์ เป็นฉบับเผด็จการนั้นมีคำอธิบายอาทิเช่น รัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง เป็นรัฐธรรมนูญที่ให้สืบทอดอำนาจจากคสช.เป็นรัฐธรรมนูญที่ คลอดออกมาจากท็อปบูทและกระบอกปืน เป็นรัฐธรรมนูญที่โกงอำนาจประชาชนที่ให้มีสวแต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐธรรมนูญที่ทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชน เป็นรัฐธรรมนูญที่หลังประชามติยังมีการแก้ไขก่อนประกาศใช้ สี่ เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับทัศนคติของคน Gen Z วงเล็บเผยแพร่เมื่อ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คน Gen Z เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นฉบับเผด็จการนั้นมีสูงถึงร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้า เห็นว่าเป็นฉบับประชาธิปไตยเพียงร้อยละ สองจุดห้า และไม่แสดงความคิดเห็น สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้าล่าสุด จับตา สองร้อยห้าสิบ สว แลนสไลด์ตีกลับ ดับฝันอุ๊งอิ๊ง นั่งนายกรัฐมนตรี เพื่อไทยซัด อย่าดูถูกมติประชาชน นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เรื่อง สองร้อยห้าสิบ สส หรือสว ใครจะแลนสไลด์ ระบุว่า เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า ใครรวมเสียง สส ได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคนนั้น พรรคนั้นก็ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี ควรจะเป็นรัฐบาล เชื่อว่า เป็นหลักการที่ทั้งสสและสวเห็นว่าควรจะเป็นเช่นนั้นและสวส่วนใหญ่ก็จะโหวตให้ตามหลักการนั้นส่วนเรื่องว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง คนที่จะเป็นนั้นจะต้องมีภาวะความเป็นผู้นำเป็นที่ยอมรับของคนทั้งสภาทั้งประเทศเพราะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ของเล่นของใครหรือของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง นายกรัฐมนตรีคือหน้าตาของคนทั้งประเทศจะไปเที่ยวจับใครยัดมาเป็นเหมือนที่เคยเป็นมาแล้วคงไม่ได้ ถือว่าเป็นการตบหน้าประชาชนคนไทยและสมาชิกรัฐสภาทั้งสภา ผมได้เห็นมาเต็มสองลูกตา ได้ยินมาเต็มสองรูหูว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะแลนสไลด์ก็แลนสไลด์ไปเพื่อไทยจะเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยแต่พรรคผม และพวกผมไม่เลือกแน่นอนนั่นก็หมายความว่าถ้าอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกเพื่อไทยจะต้องรวมเสียงของพรรคตนได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงและเสียงเหล่านั้นทุกคนต้องยอมรับในตัวอุ๊งอิ๊งถ้าไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงจริงๆทางเดินของอุ๊งอิ๊งที่จะไปสู่ดวงดาวแห่งความเป็นนายกรัฐมนตรีคงริบหรี่เต็มที ไม่ใช่เป็นการดูถูกดูแคลนอะไรหรอกแต่เป็นเรื่องของทางการเมืองที่ เป็นจริง ไม่ใช่เป็นเรื่องของการปราศัยหาเสียงไม่ใช่เป็นเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์แต่เป็นเรื่องทางการเมืองของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆเมื่อถึงวันนั้นจะรู้เองว่าใครตัวจริงเสียงจริงไอ้ที่ตะโกนเปล่าๆนั่นน่ะมันเป็น ของเล่นของหลอกกันทั้งนั้นแหละ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่มีชื่อสอเสือตัวใหญ่โผล่ออกมาหรอก ที่เรียกร้องแลนสไลด์แลนสไลด์ให้สองร้อยห้าสิบสสปะทะสองร้อยห้าสิบสวระวังสวจะแลนสไลด์ตีกลับต้องมานั่งสวดมนต์เจริญจิตภาวนาที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันนะนายวันชัยระบุ ขณะที่นายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ตอนที่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นายวันชัยเป็นผู้เสนอคำถามพ่วงเป็นการทำให้ระบอบประชาธิปไตยบิดเบี้ยวฉะนั้นการที่ออกมาพูดเช่นนี้เป็นการดูถูกพี่น้องประชาชน ผู้สื่อข่าวถามว่ากระแสพรรคเพื่อไทยตอนนี้สามารถชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์และรวมเสียงได้ให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือไม่นายประเสริฐกล่าวว่าเป้าหมายแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยคือได้สองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไปเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรฉะนั้นมั่นใจว่าจากการที่เป็นเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรถือเป็นฉันทามติของประชาชน ที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วควรจะเคารพการตัดสินใจของประชาชนไม่ควรดูถูกเมื่อถามว่า หากได้เกินสองร้อยห้าสิบเสียงแต่หากไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงสวจะไม่ยอมร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้นายประเสริฐกล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้นน่ะ ใครก็ตั้งรัฐบาลยาก เพราะเสียงในสภาผู้แทนราษฎรสำคัญต่อรัฐบาล เพราะสสเป็นผู้พิจารณากฎหมายสำคัญต่างๆ ฉะนั้น ถ้าเอาเสียงข้างน้อยเป็นรัฐบาล ถือว่าผิดหลักการ และรัฐบาลนั้นก็จะอยู่ไม่นาน เมื่อถามว่าหากพรรคเพื่อไทยต้องรวมเสียงให้ได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงจริงๆ ก็ไม่ปิดประตูในการจับมือกับพรรคอื่น ใช่ไหม นายประเสริฐกล่าวว่ายังไม่พูดเรื่องนั้น พรรคเพื่อไทยเคารพการตัดสินใจของประชาชนก่อน ความคืบหน้าล่าสุด เกต ต้อม แบงค์ อดนอนประท้วง ห้า วัน นักวิจัยหวั่น เกิดอาการทางจิต เสี่ยงมีความคิดฆ่าตัวตาย สืบเนื่องจากกรณีที่นายโสพล สุรฤทธิ์ธำรง หรือเกต นักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ ผู้ถูกเพิกถอนประกันตัวในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำการฝืนตื่นประท้วงหรืออดนอนประท้วงในเรือนจำ ร่วมกันกับผู้ต้องหาทางการเมืองรายอื่นๆ ได้แก่ นายจตุพลหรือต้อม และนายณัฐพลหรือแบงค์ ผู้ต้องหาในคดีชุมนุมที่ดินแดง เพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวและสนับสนุนสามข้อเรียกร้องของตะวันและแบม โดยดื่มกาแฟวันละหลายแก้ว ขณะที่นายคทาธรหรือตะ เริ่มประท้วงด้วยการอดอาหารตั้งแต่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เช่นเดียวกันนั้น เมื่อ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นายเสกสิทธิ์ แย้มสงวนศักดิ์ นักวิจัยและนักวิชาการอิสระ เปิดเผยถึงสถานการณ์การอดอาหารและน้ำ และอดนอนประท้วงสิทธิการประกันในเรือนจำว่า การฝืนตื่นประท้วงของเกตและเพื่อนผู้ต้องขังในเรือนจำขณะนี้กำลังก้าวเข้าสู่ ช่วงเวลาที่ น่ากังวลขึ้นอย่างมาก เมื่อพวกเขากำลังเดินหน้าผ่านวันที่ห้า จากการศึกษาจำนวนหนึ่งต่อผู้ที่อดนอนอย่างสมบูรณ์ติดต่อกัน มีสถานการณ์หนึ่งที่พบร่วมกันเรียกว่าจุดเปลี่ยนของวันที่ห้า ซึ่ง ผู้ฝืนตื่นจะมีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวที่รุนแรงขึ้น ความโกรธจะเกิดขึ้นได้ง่าย แม้แต่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขานั้นอาจจะเริ่มแยกตัวสันโดษและ การรวมกลุ่มจะลดลงยิ่งไปกว่านั้น ใช้เชิงการรับรู้ ผู้อดอาหารจะเผชิญกับการรับรู้คลาดเคลื่อน และการบิดเบือนของประสาทสัมผัส รวมไปถึงในเชิงพฤติกรรม พวกเขานั้นจะเริ่มเข้าสู่สภาวะพฤติกรรมการถดถอย อาการเหล่านี้ จะยิ่งเลวร้ายโดยเฉพาะผู้ที่ฝืนตื่นที่ใช้สารกระตุ้นการตื่นตัวเช่นคาเฟอีน สิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือ อาการคล้ายกับโรคทางจิต อาการประสาทหลอน ความหวาดระแวง อาการคล้ายกับโรคอารมณ์แปรปรวน มีรายงานถึงผู้ต้องขังที่ถูกทำให้อดนอนเป็นเวลานาน ร่วมกันกับปัจจัยอย่างการถูกกดดันว่าพวกเขามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ต่ำลง มีความคิดในการทำพฤติกรรมห่ามๆ และที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือ ความคิดในการใช้ความรุนแรง ความคิดในการฆ่าตัวตาย และการพยายามฆ่าตัวตายที่เพิ่มสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจุดเปลี่ยนวันที่ห้า ขณะที่ Facebook ของนายโสพลหรือเกตได้โพสต์ข้อความบันทึกเข้าเยี่ยม โดยเพื่อนเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระบุว่าวันนี้เพื่อนมีรายชื่อญาติสิบคนที่เข้าเยี่ยมได้ตั้งแต่แรกจะไปเยี่ยมเกตแต่เมื่อไปถึงหน้าเรือนจำราชทัณฑ์บอกว่าไม่มีรายชื่อขึ้นทะเบียน ยังเข้าเยี่ยมไม่ได้จะดำเนินการให้ภายในสามสิบวันทำอะไรก็ช้าเหมือนเดิมเกตอยู่เรือนจำมาเกินสามสิบวันแล้วทำไมยังไม่เสร็จไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นแบบนี้ต้องเข้าเยี่ยมเป็นครั้งที่สองถึงจะเยี่ยมได้